เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sister Whale นะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นคลิปแรกมั้งที่ผมได้เห็นหน้าเห็นตากันนะโอเคครับวันนี้เราจะมาสอนการ mod switch กันนะครับนั่นก็คือการทำ sticker mod switch กันนะครับหรือ SSM นะครับ sticker switch mod นะครับ เรียกได้2แบบ มันมีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มต้นเลยกันง่ายๆนะครับก็คือนี่ กระดาษอันนี้มันเป็น sticker sticker ตัวนี้นะครับเป็น sticker ใสกันน้ำนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราเอาไป mod เนี่ยถ้าเรา lube เราอะไรเงี้ยถ้าเป็น sticker ไม่กันน้ำอ่ะมันจะยุ่ยนะครับก็ต้องใช้ sticker ใสที่เป็นเหมือนพลาสติกเนี่ย เดี๋ยวกล้องโฟกัสไหม มันจะมี2ขนาดนะครับข้างบนเนี่ยอย่างแผ่นข้างบนเนี่ยแผ่นนี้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 จะเล็กกว่าแผ่นนี้จะยาวกว่าหน่อยนึง ซึ่ง sticker mod switch นะครับทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง อย่างแรกก่อนเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าเราจะเอามาติดตรงไหน นี่คือ sticker switch ที่ติดแล้วนะครับนี่ดูนะ นี่นะครับพอเห็นไหมตรงขามันอะ คือเราเนี่ยเห็นดำๆตรงนี้ไหมตรงนี้ เราจะติดเข้าไปตรงนี้1ชิ้นนะครับจากนั้นก็ เราจะติดด้านใน เราจะติดด้านใน2ข้างเนี่ยนะครับตรงขามัน2ข้างตรงนี้ โอเคแต่ว่ามันจะมืดนิดหน่อยมองไม่เห็นเพราะผมไม่มี กล้องมาโครนะครับก็อาศัยดูไปก่อน โอเคครับ ทำไมเราต้องติด sticker เข้าไปตรงนี้นะครับมันไม่ใช่ ทุกคนต้องทำนะครับหรือว่าใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับคือผมจะอธิบายง่ายๆก็คือตอนเราใส่ switch เข้าไปใช่ไหมครับเนี่ยครับตอนที่เราใส่ switch เข้าไปเนี่ยพอตอนที่จังหวะที่ switch มันเข้าไปขูดกันนะครับเนี่ยครับเข้าไปจังหวะเนี้ย เนี่ยจังหวะนี้คือ switch เข้าไปขูดกันนะครับ มันจะมี switch หลายๆรุ่นหลายๆแบบนะครับที่มันจะมีความฝืดมันจะมีความลื่น แล้วแต่แตกต่างกันของ switch นะครับ switch ที่ผมหยิบมาวันนี้ก็คือจะเป็น Lumia เหมือนเดิมเจ้าตัวเดิมนี่แหละคือเอามา mod ให้มันขยับไปอีกขั้นหนึ่ง พอเราทำ switch sticker นะครับมันจะทำให้ sticker กับ sticker มันชนกันแล้วมันจะลื่นขึ้น ตรงช่วง รอยระยะห่างเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมใส่เข้าไปดู คือ switch อะครับมันจะมีเขาเรียกว่าระยะห่างของมันเนี่ยเพื่อที่เวลามันจะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอ่ะมันจะไม่ชนกันแล้วแบบว่ามันจะติดนะครับตรงนี้จะเป็นลองขยับดูซ้ายขวาซ้ายขวาที่ switch ได้นะครับคือเขาจะทำมาเพื่อเว้นระยะอยู่แล้วแล้วพอเราติด sticker เข้าไปทั้ง2ด้านนะครับทั้ง2ด้านทั้งตัวตรงของตัว stem เนี่ย คือพอมันติด2ด้านเข้าไปแล้วความหนามันจะเพิ่มความหนาขึ้นมา พอมันเพิ่มความหนาขึ้นมาใช่ไหมทั้ง2ด้านทั้งตัว stem แล้วก็ตัว bottom housing มันทำให้เนื้อ switch อ่ะ มัน มีความใกล้เคียงกันมากขึ้นแล้วการเก็บเสียงการอะไรเงี้ยมันจะทำให้เก็บเสียงได้ดีกว่ามันจะลดการนั่นด้วยนะครับมันจะลดการฝืดเสียงฝืดนะครับตอนนี้จะเป็น switch ที่ยังไม่ได้ lube นะครับผมจะใส่ให้ดู ให้ใส่ให้ฟัง เดี๋ยวผมจะกดให้ฟังนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปตอนใส่ให้ฟังด้วยอันนี้ฟังเสียงนะครับ นี่คือเสียงตอนนี่คือใส่ sticker switch นะครับ อันนี้คือเสียงที่เป็นสต็อกเลยคือผมล้าง lube ล้างอะไรออกแล้วแล้วก็เอามาให้ฟังเลยโอเค มันจะเป็นเสียงแบบประมาณว่า เสียงตอนทำตอนกดลงไปใช่ไหมตอนที่มันกำลังทำวิ่งลงไปครับก็คือตอนที่มันกำลังเคลื่อนลงไปมันจะมีเสียง ซึ่ง ถ้าเอาลงบอร์ดหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้บอร์ดจริงๆอาจจะไม่ได้ยินเลยแต่คือนี่คือผมก็ทำไปเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบคือเสียงมันจะลื่นขึ้นนิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังมีความเป็น tactile อยู่นะครับ อันนี้คือเสียงของ switch ที่ lube แล้วนะครับ เสียงมันจะแน่นขึ้นนะครับเนื่องจากว่าตัว sticker 2ด้านเนี่ยใช่ไหมมันจะมีจาระบีเคลือบอยู่เอาละครับต่อไปจะเป็นวิธีการใส่นะครับว่าเราจะเอา sticker แปะเข้าไปยังไงยังไงยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ไม่มีอะไรครับเราใช้ opener switch เปิดก่อน โอเค นี่ครับ ออกมาหน้าตอนนี้ ต่อไปนะครับ คือเรื่องของขนาด sticker นะครับผมแนะนำว่าไป ต้องลองวัดเองนะครับลองวัดแล้วก็ ศึกษาดูนะครับว่า stem ของแต่ละคนน่ะมันขนาดเท่าไหร่ลึกยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถบอกไซส์ได้ที่แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดบอกไซส์ไปอ่ะอาจจะเอาไปทำผิดนะครับโอเค นี่โอเค นี่ครับ เนี่ยครับกว่าจะได้1ตัวเรียบร้อยครับ1ด้านต่อไปเป็นข้างอีกข้างหนึ่งนะครับเราจะติดกันทั้งสองข้างนะครับ โอเคติด น่าจะชัดเจนนะแต่กล้องอาจจะไม่อยู่กึ่งกลางนะครับ อ่ะ เราได้ละ1อัน stem นะครับทั้งสองด้าน โอเค ต่อไปก็จะใช้ sticker อีกแผ่นนะครับตัวนี้จะยาวกว่านะครับ ตัวนี้จะยาวกว่า ก็ไปลองวัดดูเอานะครับว่ามันต้องใช้ความลึกเท่าไหร่ อะไรยังไงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวกล้องโฟกัสมา ตอนแถวๆนี้แหละโฟกัสอยู่โอเค แล้วก็จะติดเข้าไปด้านในนี้นะครับ เห็นไหมมองเห็นไหม ปึ๊บ นี่นะครับเห็นไหมเห็น switch ไหมเห็น sticker ไหมเนี่ยครับก็ติดเข้าไปทั้งสองด้านนะครับ พอเราติดเข้าไปนะครับถ้าใครสังเกตที่ switch นะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่า switch อ่ะด้านในมันจะมีร่องอยู่นะครับ มันจะเป็นร่องกึ่งกลางตรงกลางระหว่างตรงนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีร่องเล็กๆอยู่เล็บยาวโทษทีนะครับ มันจะมีร่องเล็กๆอยู่นะครับซึ่งพอเรา lube หรืออะไรเราเข้าไปครับเนื้อน้ำยามันจะหล่นเข้าไปในนี้นะครับมันทำให้จริงๆแล้ว switch กับ ตรง stem กับตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ขูดกันเลยนะครับ เพราะว่าสปริงเนี่ยมันจะช่วยดันให้ switch มันไปอยู่ที่กึ่งตัว stem มันเข้าไปอยู่ที่กึ่งกลาง อะไรอย่างนี้อ่ะผมติดแล้วหนึ่งด้านโอเคครับ นี่ครับก็ติดเข้าแบบนี้ อึ๊บ ติดเข้าไป เรียบร้อยครับสองด้าน ต้องระวังเรื่องจาระบีด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่ lube เคย lube ไปแล้วนะครับต้องล้างให้สะอาดนะครับเพราะว่า sticker กับจาระบีนี่เป็นของไม่ถูกกันนะครับคือมันจะไม่ติดกันเลยครับมันจะลื่นแบบลื่นหลุดแล้ว sticker จะหลุดออกมามันเหมาะสำหรับคนที่ เพิ่ง ได้ switch มาใหม่นะครับนี่ เพิ่งได้ switch มาใหม่ๆเลยแล้วก็ไม่เคยผ่านการ lube ไม่เคยอะไรเลยนะครับจะทำให้ติดง่ายขึ้นนะครับโอเคสปริงเราก็ใส่สปริงเข้าไป สปริงเข้าไปเหมือนเดิม stem โอเค ฟังดู ผมเปิดให้ฟัง มันจะช่วยลดเสียงฝืดนะครับได้เยอะระดับหนึ่งเลยนี่ก็เป็นตัวสต็อกเหมือนกันครับไม่ใช่นี่ก็เป็นตัวที่ ผ่านการติด sticker มาแล้วเหมือนกัน ซึ่ง ความแตกต่างของเสียงนะครับมันอาจจะต่างกันที่ เรื่องของ QC ก็มีผลนะครับ QC ของตัว switch นะครับ switch ทุกตัวต่อให้ไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคย lube ไม่เคยอะไรเลยก็มีโอกาสที่เสียงมันจะต่างกันได้เนื่องจากว่า มันเป็นโรงงานผลิตเนาะมันก็ต้องมีความคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้คือตัวที่ lube แล้วให้ฟังอีกทีหนึง เอาละครับต่อไปเราจะมาทำการ lube switch ให้ดูกันนะครับว่าเรา lube กันแล้วแล้วเสียงมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับน้ำยา lube ที่ผมใช้นะครับก็คือนี่นะครับ XHT BDC นะครับ โอเค ก็เราจะ lube กัน2ข้างนี้นะครับก็ตามนี้เลยสูตรข้างตามสูตร basic เลยนะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับมันจะค่อนข้างมีความหนืดสูงนะครับหนืดสูงก็คือมันจะค่อนข้างหนืดมากแหละหนืดมากเพราะฉะนั้นเวลา lube นะก็ทาแบบว่าพอดีพอดีเนาะถ้าทามากไปมันจะมีโอกาส over lube นะครับถ้าทาน้อยไปก็คล้ายๆอารมณ์แบบ feel คล้ายๆกับ GS V4 นะครับ มีชื่อมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะไม่เหมือน 205G นะครับ 205G มันจะนั่นกว่า มันจะมีความลื่นความอะไรกว่าแต่ว่าเรื่องความนุ่มความอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ชอบ switch แบบนุ่มๆนะครับผมแนะนำให้เป็นตัวนี้เลยที่ผมใช้อยู่เนี่ย XDC XDT เนี่ย โอเคครับ ต่อไปนะครับเราก็ lube ไซส์นั้นเสร็จแล้ว เรา lube switch เสร็จแล้วจากนั้นวางไว้ก่อน ต่อไปก็เป็น stem นะครับโอเค stem ก็ไม่มีอะไรมากครับเรา lube เหมือนกับนั่นเลยเรา lube เหมือนกับ switch ทั่วไปเลย ปาดปาดปาดเข้าไป มือผมอาจจะบังหน่อยนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมันจับยากครับมันเล็ก เพราะว่าผมไม่ได้มีอุปกรณ์นะเพราะผมไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะครับก็ อาศัยมืออาศัยอะไรเงี้ยจับเอา โอเคครับมองเห็นไหม ลูปทั้ง4ด้านเลยนะครับผมก็ลูปเหมือนปกติทั่วไป โอเคประมาณนี้ ใส่ไว้ ตัว Top Housing เนี่ย บางคนจะลูปก็ได้นะครับไม่ลูปก็ได้นะแต่ผมลูปนะครับลูปช่วยไหมไม่รู้แต่ผมชอบ น้ำยาผมเหลือเยอะ เข้าไปตรงนี้2ด้านนะครับกับตัวนี้ โอเค มาลองฟังเสียงกัน มาละ นี่ครับเสียงจากที่ทำลูปแล้วนะครับ เห็นนะ เสียงแบบว่านุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ละมุนขึ้นนะครับนี่เหมือนกันตัวนี้ เห็นไหมแต่ตัวนี้จะ แฉะๆนิดนึง โอเค One two Jungle.
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับเทคนิค sticker switch mod นะครับก็ได้ลองฟังเสียงได้ลอง ฟังเสียงสต็อกเสียง switch เสียง loop ไปเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับใครที่ชอบก็ยังไงก็ลองเอาไปปรับไปลองใช้ดูนะครับลองวัด housing วัด stem ดูนะครับก็เอาไปส่งร้านปริ้นอะไรอย่างนี้ก็ไม่ยากครับ โอเคครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงช่อง Sister Whale ก็จะมี Review Keyboard Review switch Review stem อะไรในอนาคตมาให้ดูกันแน่นอนครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม บาย